สวัสดีค่ะ ฉันเป็นตัวแทนจากโครงการ U2T นะคะ ของตำบลท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีของหมู่บ้านชมพูค่ะ นั่นก็คือแชมพูมะกรูดนะคะ แชมพูมะกรูดเนี่ยเป็นแชมพูที่เอาไว้สำหรับสระผมทำความสะอาดเส้นผมนะคะทำให้เส้นผมแข็งแรงแล้วก็ผมดำขึ้นด้วยค่ะ ค่ะวัตถุดิบที่ใช้ทำแชมพูมะกรูดนะคะ จะเป็นมีเพียงมะกรูดแล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ก็เลยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิก 100% เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาบอกขั้นตอนการทำแชมพูมะกรูดค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกมะกรูดที่ลูกเขียวลูกใหญ่นะคะ ต้องเป็นมะกรูดสดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอามะกรูดนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นโดยไม่เอาเมล็ดนะคะ ก็คือนำเมล็ดออกค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็นำมะกรูดที่หั่นแล้วเนี่ยลงไปต้มค่ะในน้ำเดือด ใช้เวลาต้มนะคะประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่มะกรูดเนี่ยเปื่อยได้ที่แล้วนะคะเราก็เอามะกรูดเนี่ยมาปั่นค่ะ
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็มัน แต่ว่าสีแต่ว่าสีไม่ได้ก็เป็น
พอปั่นจนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็เอามะกรูดที่ปั่นแล้วนะคะ
แล้ว
มากรองในผ้าขาวบางค่ะ ให้เป็นเนื้อเนียนละเอียดค่ะ
แต่มันแบบ
หลังจากนั้นเราก็เอาไปกวนในกระทะทองเหลืองค่ะ
เออสวย สวย
หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้กระทะปกติกวนก็ได้ค่ะ เพื่อทำการฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากที่กวนเสร็จนะคะ ก็กรอกลงภาชนะที่เราจะใช้ค่ะ เท่านี้เองค่ะ ก็เราจะได้ผลิตภัณฑ์แชมพูมะกรูดที่สามารถใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำแชมพูมะกรูดเนี่ยง่ายมากนะคะ มีประโยชน์แล้วก็ สามารถแบบทำไปต่อยอดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ